รักเป็นเพื่อน น้องยังคอยพี่กลับมาทุกเวลาเฝ้ากล้ำกลืนทุกวันคืนคม คืนใจ
หลายคนลงความเห็นกันนะคะว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศร้อนมากๆค่ะ ก็เลยขอเริ่มต้นกันด้วยเพลงร้อนๆกันแล้วกันนะคะงานจากฝนธนสุนทรกับเพลงลมร้อนหลอนใจค่ะสวัสดีกันในช่วง 4 โมงเย็นกับอีก 13 นาทีที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืนกับดิฉันขวัญตาวนิชสัมพันธ์ค่ะรับหน้าที่ต่อจากดีเจออโต้รูปหล่อนะคะวันนี้ขออนุญาตมาแทนดีเจบลูพิธีนัน1วันค่ะอยู่กับคุณไปจนถึง 2 ทุ่มนะคะ เพราะว่าดีเจบลูติดธุระนะคะรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะเริงร่าโกอินเตอร์อยู่ต่างประเทศแล้วละมั้ง ยังไงก็ ใครจะแนะนำเพลงก็เหมือนเดิมนะคะหลังไมค์น้องแอมรับสายน้องแอนคุมเสียงค่ะ 024411033 024411034 แล้วก็ SMS ด้วยนะคะ 4264777
ขอมือนุ่มๆช่วยกุมมือฉันได้ไหม แล้วจูงฉันไป ให้ไกลจากความเปลี่ยวเปล่า ช่วยส่งสายตาไม่สักคราว เพื่อให้คนเหงา ชื่นใจ